คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิง เพื่อจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาจากทุกๆมุมโลก ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เทคโนโลยีแห่งยานยนต์กับรถยนต์แห่งอนาคต วันนี้ผมเอเลเดอร์รับหน้าที่ดำเนินรายการครับผม วันนี้จะนำพาเพื่อนๆไปชมรถยนต์ที่น่าสนใจจากแดนมังกรอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้อยู่กับรถที่มีนามว่า MG5 Minor Change หลังจากที่ MG5 ได้เปิดตัวครั้งแรกในปี 2012 นั้น ก็ได้เข้ามาทำตลาดสักระยะหนึ่ง ผลปรากฏว่าไม่ประสบความสำเร็จ จึงต้องยุติการทำตลาดไปในปี 2017 และล่าสุด MG5 ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง โดยการกลับมาครั้งนี้พลิกโฉมหน้าตาใหม่เกือบทั้งหมด และเน้นความเป็น 4 ประตูแบบคูเป้ โดยการออกแบบด้านหน้าของ All New MG5 นั้น จะมีการออกแบบกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยม ตรงช่องลมนั้นจะเป็นแบบซี่ ซึ่งมีข้างละ 8 เส้น จะคล้ายๆรูปทรงตัว C ซึ่งจะไล่ซ้อนกันทั้งหมด 3 ชั้น ไฟหน้านั้นจะออกแบบดีไซน์ด้วยความโฉบเฉี่ยว สวยงาม ถูกติดตั้งด้วยหลอดไฟ LED พร้อมกับไฟ Daytime สำหรับวิ่งตอนกลางวันอีกด้วย ส่วนล้อลอยนั้นจะเป็นแบบ 5 ก้านคู่ลายใหม่ขนาด 16-18 นิ้ว ส่วนด้านท้ายนั้นจะถูกออกแบบไฟท้ายใหม่ ซึ่งเป็นไฟทับทิมแนวตั้ง และด้านล่างนั้นจะถูกติดตั้งด้วยท่อไอเสียแบบคู่ โดยตัวรถนั้นจะมาพร้อมกับมิติตัวถังที่มีความยาวอยู่ที่ 4,675 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,842 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,480 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อนั้นอยู่ที่ 2,680 มิลลิเมตร ส่วนในด้านของขุมพลังนั้นจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 120 แรงม้า จะมาพร้อมกับเกียร์ ICT อัจฉริยะ 8 สปีด และอีกเครื่องยนต์หนึ่งเป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 173 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 275 นิวตันเมตร ใช้เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด สำหรับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 17.5 กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นออกแบบด้วยความเรียบง่ายมาพร้อมกับสีทูโทนดำแดง สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นสปอร์ตอย่างมาก และมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 10.25 นิ้ว ม่านวัดแสดงผลแบบดิจิตอลขนาด 7 นิ้ว พร้อมระบบสั่งการด้วยเสียงอัจฉริยะ และมาพร้อมกับเครื่องเสียงยามาฮ่าลำโพงรอบทิศทาง 6 ตำแหน่ง ก็ถือได้ว่า All New MG5 ฉบับ Minor Change นั้น ออกแบบดีไซน์ด้วยความโดดเด่นและทันสมัยด้วยเทคโนโลยีที่จัดมาเต็มอย่างครบครันนะครับ สำหรับราคาจัดจำหน่ายนั้น จะเปิดราคาจัดจำหน่ายในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ในประเทศจีนเท่านั้นนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมเราก็จะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันทันที หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ครับผมเอเลเดอร์ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
When love comes in, oh la la la. Love comes in, oh la la la. When love comes in, oh la la la. Love comes in, oh la la la.